สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม LEGO Mindstorms Education อี วี สาม สำหรับนักเรียนที่เพิ่งจะหัดใช้โปรแกรมนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาก็จะอยู่ในหน้านี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนคลิกที่ New Project New Project นะคะ แล้วก็ Open เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าการเขียนโปรแกรมให้เราเป็นหน้านี้เลยนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาแนะนำนะคะเมเมนูที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก เมนูด้วยกันนะคะ แต่เราจะใช้จริงๆสำหรับ beginning นะคะ ก็จะมามีแค่ สาม เมนูข้างหน้านี้นะคะ ซึ่งครูก็จะแนะนำอย่างคร่าวๆนะคะ เพราะว่าแต่ละเมนูก็คือจะไม่ได้ยากนะคะ สาม เมนูนี้ แต่ว่าจะไปยากเป็นช่วงเมนู Advanced ข้างหลัง แต่ไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะสามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็เก่งกาจอย่างแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ ตัวแรกที่ครูจะแนะนำนะคะ ก็เป็นเมนูนี้นะคะ Action นะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นการควบคุมการทำงานของมอเตอร์นะคะ หลักๆการใช้เมนูนี้ก็คือ ถ้านักเรียนเลือกใช้เลโก้ชิ้นไหนนะคะ มาประกอบเลือกเมเอ่อมอเตอร์ชิ้นไหนมาประกอบกับเลโก้นะคะ ก็คือให้นักเรียนคลิกเลือกมอเตอร์นั้นตามที่ตัวเองได้เลือกเอาไว้นะคะ เช่น medium motor นะคะ large motor move steering move tank display sound หรือว่า brick status light นะคะ นักเรียนได้ทำการต่อเลโก้ไว้เป็นยังไงก็มาเลือกเขียนโปรแกรมให้ตรงกับมอเตอร์ที่ตัวเองได้ต่อไว้นะคะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเมนูที่สองนะคะ เป็น Flow Control นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอยู่ในส่วนของการควบคุมต่างๆนะคะ เป็นการเริ่มต้น start นะคะ เป็น wait การควบคุมเวลานะคะ หรือว่าจะเป็น loop การเขียนคำสั่งวนซ้ำนะคะ switch การเขียนคำสั่งทางเลือก หรือแม้จะเป็น loop interrupt นะคะ จะเป็นการเขียนคำสั่งแบบมีเงื่อนไขนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สามก็คือตัวเซนเซอร์ ตัวนี้นะคะถ้าเป็นกรณีเดียวกันกับตัวมอเตอร์เลยค่ะ ถ้านักเรียนเลือกใช้เซนเซอร์ตัวไหนนะคะ นักเรียนก็มาเลือกเขียนโปรแกรม โดยการเลือกเซนเซอร์ตัวนั้นนำมาเขียนโปรแกรมนะคะ ค่ะ เช่น brick button นะคะ color sensor เป็นเซนเซอร์สีนะคะ Gyro Sensor Infrared Sensor Motor Rotation Temperature Sensor Timer Touch Sensor Ultrasonic Sensor Energy Meter เอ็น เอ็กซ์ ที Sound Sensor นะคะ ซึ่งแต่ละตัวนี้นะคะก็คือตัวเซ็นเซอร์ที่เราใช้ประกอบกับหุ่นยนต์เลโก้ของเราอยู่แล้วนะคะ นักเรียนเลือกใช้ตัวไหนก็มาเลือกให้ตรงกับที่ตัวเองเลือกเลยนะคะ อันต่อไปนะคะก็เป็น Data Operation นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการเพิ่มความยากขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพวก Logic Operation Math Compile อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น Random นะคะ ก็จะเป็นในขั้นของการคิดคำนวณขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ ขั้นสุดท้ายก็คือขั้น Advanced นะคะ ขั้นนี้ก็คือจะอยู่ในส่วนของ Messaging นะคะ ก็คือสามารถส่งข้อความได้ หรือว่าจะเป็น Bluetooth Connection ก็คือมี Bluetooth ที่เชื่อมต่อถึงกันนะคะ หรือว่า คอมเมนต์ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นการ stop โปรแกรม ก็คือจะเป็นในส่วนของขั้น Advanced นะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็ไม่ได้สอนนะคะ ในส่วนของเมนูที่ สี่ กับ ห้า นะคะ ส่วนตรงนี้เป็น My Block ก็ไม่มีอะไรค่ะ จะเป็นการโชว์บล็อกที่เราเลือกใช้ไปต่างๆนะคะ ค่ะ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน เริ่มต้นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นตัวนี้อยู่แล้วเป็นตัว Start นะคะ วันนี้ครูต้องขอบอกก่อนเลยว่า ครูจะมาสอนการเขียนโปรแกรมที่ง่ายถึงง่ายมากๆ เป็นเบสิกเลยนะคะ ก็คือการต่อเลโก้ให้เป็นรถนั่นเองค่ะ เมื่อสมมติว่าเราต่อเลโก้เป็นรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเขียนโปรแกรม คราวนี้ในรถของครูเนี่ย ครูคิดว่าครูจะใช้ตัว Touch Sensor ติดหน้ารถไว้ เพื่อที่ครูจะเขียนโปรแกรมให้เมื่อรถวิ่งไปแล้วก็ชนกับวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่ง รถก็จะทำการหยุดแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็เลี้ยว แล้วก็วิ่งไปทางอื่น จนกว่าจะไปชนอะไรอีก อย่าง แล้วก็ทำวนลูปซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นครูก็จะใช้ ลูปก่อนเลยนะคะ เงื่อนไขลูปมาครอบเอาไว้เป็นบล็อกแรกเลยนะคะ ต่อจาก start นะคะ ต่อไปครูก็มาเลือกว่าครูได้ต่อมอเตอร์อะไรลงไปในรถคันนั้นของครู ซึ่งครูคิดว่าครูจะใช้ Move Steering นะคะ ซึ่งง่ายต่อการขับตรงนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ครูก็ต้องเลือกตรงนี้เป็น on นะคะ เพื่อให้รถวิ่งตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ ด้วยความเร็ว ห้าสิบ นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ นักเรียนก็จะเป็นพอร์ตนะคะ ที่ครูใช้เชื่อมระหว่างมอเตอร์กับตัว controller นะคะ นักเรียน สมมุติว่าครูใช้พอร์ต B กับ C นะคะ ครูก็ไม่ต้องเลือกอะไร ต่อมานะคะ เมื่อรถวิ่งตรงไปข้างหน้าแล้ว ครูต้องการที่จะสร้างเงื่อนไขโดย เมื่อรถไปชนกับวัตถุ ครูก็หยิบตัวเซ็นเซอร์ touch sensor ขึ้นมานะคะ เมื่อรถไปชนกับวัตถุ ครูก็ต้องมาเลือกตรงนี้เป็นเงื่อนไข compare แล้วก็ status เป็นเงื่อนไขว่า ครูจะให้วิธีการชนเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือมีชนแล้วครั้งหนึ่งก็เด้งออกเลยหรือชนสองครั้งแล้วถึงจะเด้งออก หรือว่าให้ตัวของเราไปชนแล้วถึงเด้งออกอย่างนี้นะคะ ครูก็จะเลือกเป็นเบสิกนะคะ หนึ่งก็คือชนแล้วเด้งออกเลยนะคะ โดยตัวทัชเซนเซอร์ของครูนะคะ ก็จะเชื่อมกับพอร์ตที่หนึ่งนะคะของตัว controller นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อชนเสร็จแล้วยังไงคะนักเรียน ชนเสร็จแล้วก็ให้รถหยุดใช่ไหมคะ หยุดครูก็เลือกตรงนี้ค่ะ off แค่นี้ค่ะ จบรถหยุดแล้ว พอหยุดเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะให้รถยังไงต่อคะ ถอยหลังนะคะ ถอยหลัง ถอยหลังก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็สามารถใช้ตัว on for rotation ได้เลยนะคะ เพื่อกำหนดจำนวนรอบในการให้รถ ให้ล้อของรถหมุนถอยหลัง เราก็กำหนดจำนวนรอบว่าจะให้ล้อของรถหมุนถอยหลังกี่รอบนะคะ โดยตรงนี้ค่ะ ความเร็วนี้ก็คือความเร็วไปข้างหน้า ห้าสิบ ใช่ไหมคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นลบห้าสิบ สังเกตตรงหัวลูกศรตรงนี้ค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปด้วย นี่ก็คือตอนนี้รถถอยหลังแล้วนะคะ ถอยหลังด้วยความเร็ว ห้าสิบ ค่ะ เราก็ใส่จำนวนรอบให้ถอยหลังประมาณสิบรอบ นะคะ จากนั้นถอยหลังเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ ถอยหลังเสร็จแล้วก็ ให้เลี้ยวนะคะ เลี้ยวเราก็สามารถ ดูจากตรงนี้ได้เลยค่ะ จะให้เลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวานะคะ หรือว่า ยูเทิร์น อย่างนี้ก็คือได้หมดเลยค่ะ เราก็ปรับ ได้ด้วยตัวเองนะคะอ่ะสมมติว่าครูจะให้เลี้ยวซ้ายสัก ลบห้าสิบค่ะ ตอนนี้นะคะรถของเราก็เลี้ยวซ้าย ด้วยความเร็วห้าสิบจำนวนหนึ่งรอบ นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อยากไม่ไม่อยากให้ แบบถ้าเลี้ยวซ้ายหนึ่งรอบนี่ก็อาจจะน้อยเกินไปเราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้แบบสมมุติว่าเลี้ยวซ้ายสิบรอบได้นะคะก็คืออาจจะ เกือบจะซ้ายมือพอดีอันนี้เราก็ต้องเป็นการใช้เซนส์ของเราหรือว่าเป็นการทดลองได้นะคะเป็นการ ทดลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้องศาที่เราพึงพอใจ สำหรับตัวการเขียนโปรแกรมตรงนี้ครูก็แค่สมมุตินะคะสมมุติ ค่ะเมื่อรถเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็เป็นการจบการทำงานแล้วก็จะวนลูปกลับไปวิ่งตรงนะคะ พอวิ่งตรงแล้วไปชนอีก รถก็จะหยุดหยุดแล้วก็จะถอยหลังถอยหลังแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเสร็จก็จะวิ่งตรงอีกนะคะแบบนี้วนอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะไป ปิดตัว ปุ่มปิดของตัว controller นะคะ ซึ่งการทำงานก็จะจบลงค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะแค่ง่ายๆมากเลยค่ะถ้าสมมติว่าเราได้ลองเล่นลองทำนะคะเราก็จะมีความสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกับตัวโปรแกรมนี้แล้วก็กับการต่อเลโก้ให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะซึ่งครูคิดว่าเป็นการ พัฒนาการด้านสมองที่ดีมากเลยค่ะ ยังไงก็ ครูขอฝากตัวโปรแกรม LEGO MINDSTORMS Education อี วี สาม ไว้ สำหรับนักเรียนที่ต้องการจะฝึกฝน สมองแล้วก็ต้องการเขียนโปรแกรมได้เอาไว้เล่นกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ